ส่วนจริงๆประมาณ 30-40 จากสปอนเซอร์ครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือประมาณ 60%เกิดจาก ส่วนที่ 2 ที่ 3
ก็คือการรับจ้างผลิตงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์หรือแคมเปญนะครับ
ตัวสตรีมมิ่งอะค่ะก็คือไม่ได้ทำเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับตัวสตรีมมิ่งก็จะยุติให้การให้บริการเลยครับ
อ๋อ หยุดเมื่อไหร่อะคะ
จริงๆก็
หยุดไปแล้ว
เนี่ยแหละครับตอนนี้ครับ <laughs> หยุดแล้ว ใช่ครับผมเพราะว่าเหตุผลอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมนิดนึงครับที่เราหยุดสตรีมมิ่งเพราะว่า 11 ปีที่แล้วครับมันพื้นที่ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้มีเรียกว่าไม่ได้มีใครเข้ามาทำงานตรงนี้ในการที่จะ มีสื่อกลางในการเชื่อมโยงระหว่างศิลปินอิสระกับผู้ฟังนะครับเราก็เลยทำสตรีมมิ่งขึ้นมาแต่ถ้า fast forward มาปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีผู้ให้บริการระดับโลกเข้ามาจำนวนมากเนาะ หลายๆแบรนด์นะครับเราก็รู้สึกว่าไอ้บทบาทตรงนี้ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นต่ออุตสาหกรรมต่อไปละนะครับแต่ว่าเรายังสามารถขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยผ่านวิธีการอื่นๆช่องทางอื่นๆได้ครับ
เพราะว่าเป้า100 ล้านนี่คือจะเป็นเรื่องของ Indicator อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
คือใน Music Indicator ครับมันจะมีหลายส่วนใช่ไหมครับซึ่ง ต้องบอกว่า part แรกที่เป็น Sponsorship เนี่ยมันยังเป็นงานอีเวนท์ที่เราจัดอยู่เนาะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะยังมีรายได้จากการขายบัตร มาผสมด้วยตรงนั้นก็จะนับรวมอยู่ใน100ล้านด้วยครับ ใช่ครับ
มองว่าหลังจากที่เรา rebrand แล้วอะค่ะสัดส่วนรายได้มันจะมี grouping ใหม่มันจะมีรายได้ส่วนอื่นเข้ามาเพิ่มไหมคะตอนนี้ก็คือมี sponsorship จับกับรับจ้างผลิตงานใช่ไหมคะ
หลักๆก็น่าจะเป็นส่วนนี้แหละครับคิดว่า
ใช่ครับใช่
คือต้องบอกว่าไอ้คำว่ารับจ้างผลิตเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะไม่ใช่แค่อีเวนต์อย่างเดียวอย่างที่ตัวอย่างที่เห็นนะครับบางอันมันก็เป็น music campaign เป็นมิวสิกวิดีโอเป็นการทำเพลงนะครับรวมไปถึงจริงๆก็งานสเกลเล็กๆอย่างพวกadvertorial หรือว่าหา music influencer เนี่ยครับตรงนี้ก็จะนับรวมอยู่ด้วยนะครับ
เอ๊ะแต่ scope งานเราก็ยังโฟกัสที่แค่ music เราจะยังไม่ข้ามไปเป็นพวก Creative Agency หรือ Brand Agency ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะนี่คือจุดแข็งของเราครับเรา มันคือ history ของเราเราทำงานตรงนี้มาตลอดแล้วมันคือ know how มันคือ expertise ของเราจริงๆคิดว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลาที่จะก้าวข้ามไปใน sector อื่นๆครับ
ครับซึ่งจริงๆเราก็เชื่อมั่นในจุดแข็งของเรา นะครับแล้วก็คิดว่าเราก็จะแตกต่างจาก ทุกเอเจนซี่ซึ่งจริงๆเราก็อยากจะเป็น partner กับเอเจนซี่อื่นๆด้วยเช่นกันนะครับอาจจะทำงานร่วมกันในแคมเปญที่ relate กับ music ครับ
ซึ่งจริงๆก็ถ้าอย่างเคสที่เปิดมาก็หลายๆแคมเปญเราก็ร่วมงานกับ Agency Creative Agency อื่นๆอยู่แล้วแต่ว่าเราเข้าไปเติมเต็มในเรื่องความเชี่ยวชาญด้านดนตรีเป็นหลักครับผม
ถ้างั้นในอุตสาหกรรมเรามีบริษัทที่ลักษณะอย่างเราเยอะไหมฮะหรือเรามีเป็นเจ้าเดียวตอนนี้
คือถ้าเป็นเรียกว่าเอเจนซี่ตรงๆเนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะมีรูปแบบการผลิตงานลักษณะเนี้ยจะเป็นทางค่ายเพลงมากกว่าซึ่งจริงๆเรากับค่ายเพลงก็ไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้วเราก็เป็นพันธมิตรกันเพราะว่าสุดท้ายพอมันมีแคมเปญขึ้นมาเราก็มีการใช้ศิลปินจากทางค่ายด้วยอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าจุดที่เราต่างอาจจะต่างจากค่ายสักเล็กน้อยก็คือข้อแรกที่ผมบอกก็คือความที่เราเป็นกลาง เราเวลาเราออกแบบแคมเปญเนี่ยเราสามารถหยิบจับเลือกใช้ศิลปินได้จากทุกค่ายแล้วก็ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นศิลปินอิสระศิลปินเบอร์กลางเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ ทำงานได้หมดนะครับคือเน้นที่ objective ลูกค้าเป็นสำคัญไม่ได้ต้องพยายามแบบเฮ้ยต้องเลือกวงนั้นวงนี้มาอยู่ในแคมเปญครับผม
อย่างนี้ในส่วน showbiz นะฮะเราก็ต้องแข่งกับพวก GMM Show หรือว่าพวกเกเรหรือพวกอะไรพวกในบริษัทลูกเขาเลยป่ะฮะ
คือถ้าในมุมของโปรโมเตอร์ที่เป็น
ส่วนที่เป็น showbiz ของเรา
showbiz ใช่ครับก็ในบ้านเราก็มีหลายเจ้ามากเลยมีเป็นหลายสิบเจ้านะครับที่เป็น ตัวการทำโชว์ของตัวเองที่ในฐานะเป็นโปรโมเตอร์ ครับแต่ว่าของฟังใจเองมันก็จะมีเรียกว่าเราก็พยายาม push ตัวเองไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยจะจัด line up ยังไงจะจัดดีไซน์ของอีเวนต์ยังไงให้มันยังเป็นที่น่าดึงดูดกับผู้บริโภคในตลาดที่เรียกว่าก็การแข่งขันค่อนข้างสูงครับ
อยากให้ฉายภาพ landscape ของงานดนตรีงาน Music Festival ในไทยนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีโปรโมเตอร์เยอะแล้วก็โปรโมเตอร์จากจีนก็เข้ามาแล้วก็ในขณะที่ผู้บริโภคเองก็ เงินในกระเป๋าก็เท่าเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่มันมีการแข่งขันสูงแต่ว่าในขณะเดียวกันผมว่ามันก็เปิดโอกาสใหม่ๆที่ทำให้อย่างเนี้ยครับแบรนด์หรือเอเจนซี่อื่นๆมองเห็นว่า ไอ้ตลาด music event เนี่ยมันกำลังเติบโตแล้วมันกำลังบูมจริงๆผมว่า เรียกว่ามันก็จะต้องเรียกว่าหา รายได้มาเพื่อทำให้อีเวนต์เนี่ยมัน make sense ในเชิง financial ทั้งการขายบัตรแล้วก็ sponsorship แล้วก็ช่องทางอื่นๆการขาย merchandise อะไรพวกนี้ด้วยอะครับ
สุดท้ายก็คือจริงๆใคร สุดท้ายจริงๆคือคิดว่าใครที่สามารถcurate งาน line up ต่างๆ ได้ตรงกับผู้บริโภคที่สุดนะครับ ก็เป็นทางเลือกของผู้บริโภคด้วย
ใช่ก็ คิดว่าใครอาจจะเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติครับ ใครที่ <laughs> เรียกว่าตัวจริงก็อาจจะอยู่รอดได้
ได้ระวัง roadmap ตรงส่วน showbiz ไว้ไหมครับว่า1ปีเนี่ยเราจะมีสักกี่งานงานใหญ่กี่งานงานย่อยๆกี่งานเราเป็นคลัสเตอร์
มีครับจริงๆตอนนี้เราวางyear plan ของปี 2026 เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ทางทีม Client Service ก็ได้เริ่มการติดต่อลูกค้าไปด้วยแล้วนะครับก็จะมีทั้งงานที่เป็น flagship ของเราเองอย่างงาน ฟังใจจัด